ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมะในยามเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันสบายๆเนาะ ฟังธรรมะยามเช้ากัน ในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตรงกับเช้าวันอาทิตย์ นะ เช้าวันอาทิตย์ นะ แป๊บเดียวก็ วันอาทิตย์แล้ว วันหยุด วันหยุดก่อนไปทำงาน นะ เพิ่งกลับมา กลับมาจากอินเดียนะ วันที่ ยี่สิบหก นะ แป๊บเดียวก็ผ่านมา สี่วันละ นะ เราก็จะได้ ไปทำงานต่อวันจันทร์ นะ ในช่วงนี้เราก็คงจะได้ฟังเนื้อหาเกี่ยวกับ อินเดียกัน ตั้งแต่ ก่อนไปนะ จน เป็นช่วง ที่เรียกว่าเกริ่น นะ พอไปก็ ถ้าญาติโยมทางบ้านก็คงจะ ได้เห็น เนื้อหาใน ช่วงเดินทางผ่าน การโพสต์หรือว่า คลิปสั้นต่างๆ นะ กลับมาเราก็มาฟังเรื่องราว กันไปนะ หรือว่าแม้ใน ที่ สถานที่ นี้ที่ท่านที่ไม่ได้ไปเนี่ย นะ ท่านก็ นำเนื้อหา ที่เกี่ยวข้องกับ อินเดียต่างๆในทางพระพุทธศาสนามาเล่าสู่กันฟัง นะ ก็ คงจะเป็น เรียกว่ามิติใหม่ในช่วงช่วงหนึ่งใน ที่เราได้ฟังธรรมกัน นะ ปกติเราก็ คงจะมีเนื้อหา คอร์สปฏิบัติในช่วงคอร์ส แล้วก็ เป็นเนื้อหา เบาๆสบายๆกันในช่วง เวลาธรรมดา การเดินทางก็มีจุด เริ่มต้นและสิ้นสุด เหมือนกันทุก การเดินทาง นะ แต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับ เราแต่ละคนแต่ละท่านที่เดินทางกันมาแล้วก็ จะได้แง่มุมไหนไปใช้ในการดำเนินชีวิต กันต่อไป วันนี้ก็ ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ เรื่องอินเดียนะ ก็ อาตมาก็มีโอกาสได้ไปกับ คณะ ก็ เออบางที <coughs> เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไปที่ใหม่ใช่ไหมเอ้ย เออที่ใหม่ก็ได้ มันก็คงจะมีเรื่อง อะไรเยอะแยะเลยเนาะอืม แต่ว่า เนี่ย อันนี้สำคัญนะก่อนก่อนเล่าต้องพูดอันนี้ก่อน เพราะว่า เพราะว่าอะไรเดีย เป็นตัวจริงตัวจริง นะ ปกติ ปกติเวลา เจออะไร กระทบนะ ส่วนใหญ่นะก็ ก็จะ พาลงอุเบกขาหมดก็จะไม่ค่อยอะไรมาก มันก็ ในมุมนี้มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่า อืมมันก็ มันก็เหมือนไม่ค่อยรู้จะพูดอะไรนะอืม หลายคนก็คงเป็น แต่ว่า ในข้อดีที่ว่า มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ ทำให้ เราเห็นในแง่มุมหนึ่งเหมือนกันว่า เออถ้า เราลอง มองในมุมอื่นดูบ้างที่ไม่ต้องอุเบกขาก็ได้เนี่ยเออมันก็ คงจะมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะในช่วงการเดินทาง จริงๆมันก็มีหลายแง่มุมเลยนะ ที่ เราได้ ประสบพบเจอในชีวิตนะ การที่เราได้ฝึก ที่ จะได้มองในมุมอื่นบ้างนอกจากในมุมที่ เราคุ้นเคย มันก็คงเป็นอะไรที่ดีเนาะในการที่ เราจะได้ เรียกว่า ไม่ยึดถือกับ ความ คิดความอ่านของตัวเอง มากจนเกินไปแต่มีความ เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเนี่ยอย่างที่ไปเนี่ยก็ ก็ต้องไปเจอคนอินเดียใช่ไหม แล้วก็มี แล้วก็มีจุดหนึ่งนะที่ว่า เป็นปัญหาเหมือนกันก็คือเรื่องภาษา นะก็มีอยู่วันหนึ่งนะที่ พุทธ <coughs> ที่พุทธคยาเนี่ย นะ ก็ มีโอกาสได้อยู่กับ เด็ก อินเดียคนหนึ่ง เขาก็ เรียกว่ามาช่วยยกของนะ มาช่วยยกของแล้วก็ ตอนนั้นก็ อาตมาเนี่ยมา มาจองที่นะเพื่อที่ว่า เนี่ยจะได้เตรียม ช่วงฝึกปฏิบัตินะเผื่อมีใครมา แย่งที่อะไรเงี้ย จะได้มาจองที่ไว้ก่อน แล้วก็ได้นั่งคุยกับเขา ถามว่าคุยคุยอะไรนะ ก็ต้องบอกว่า หาเรื่องคุยนะ หาเรื่องคุยว่า คือ เออเหมือนแบบว่า เราได้ ไปอยู่ในสถานที่จริงแล้วนะในที่ที่ เนี่ยคนตรงหน้าเราเนี่ย เขาพูดภาษาคนละภาษากับเราเลยเออ แต่ปกติเราก็จะเข้าใจว่า นะคนอินเดียเขาก็จะ พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมแต่ว่า อันนี้ก็เป็น ก็เป็นเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งที่ที่เจอนะ คือว่าเขา เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเขาพูดได้แต่ภาษา ของเขาน่าจะเป็น ภาษาฮินดีไหม ภาษาฮินดีฮินดี อาตมาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งอะไรหรอกนะแล้วก็พอรู้นะ จากการ จากการใช้ในการทำงานบ้าง ในชีวิตที่ผ่านมาบ้างแล้วก็งูงูปลาปลานะ พอพูดอะไรก็ เขาก็นั่งมองหน้า เราก็มองหน้าเขาเราเราคิดว่าเขารู้ สรุปว่านั่งมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา เราก็ สรุปว่า ก็กลายเป็นหัวเราะกันทั้งคู่นะ แล้วก็ ถามว่าเข้าใจกันไหมเนี่ย ก็เป็นความรู้สึกว่าเข้าใจกันนะ ถึงจะพูดไม่เข้าใจกันเลยนะ นะ มันก็เป็นแง่มุมหนึ่งเนาะเนี่ยเหมือน เหมือนเวลาเราฟังธรรมะโยม โยมฟังธรรมะ บางทีเราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะอืม เราก็ยิ้มไว้ก่อนนะ ถือว่าเราได้เข้าใจแล้ว เข้าใจใน เข้าใจว่าเราไม่เข้าใจ มันก็ มันก็ ฟังธรรมะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะโยมยิ้มไว้ก่อน มันก็ ถือว่าโอเค ถือว่าผ่าน ผ่าน ผ่านใน ผ่านในปัจจุบันแล้ว อืม แต่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเนื้อหา อย่างน้อย จิตใจเราผ่อนคลาย จิตใจเราเบิกบาน ฟังธรรมะมันก็ ถือว่า ได้รับผลของการฟังธรรม ก็คือ ได้รับ ความสงบร่มเย็นนะ ในจิตใจเนี่ย มี ความจางคลาย ต่อ สิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิต จางคลายจาก ความ ยึดถือ ความยึด ความอยาก ที่มันทำให้ จิตใจ มันมีความ ไม่สบายใจ โยมฟังธรรมะไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร โยมก็ยิ้มไว้ก่อน อย่างน้อย เราก็ผ่านในปัจจุบัน อาตมาฟังเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะ เขาก็ฟังอาตมาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ว่าก็ยิ้มไว้ก่อน เออ มันก็ เข้าใจกันแบบงงๆนะ แล้วก็ ตอนแรกมันก็คงเป็น ช่วงเวลาที่ กระสับกระส่ายนะ ว่าแบบเฮ้ย เขาพูดอะไรเราก็พยายามแปลนะ ตอนนั้นอยู่ในพุทธคยานะ ก็ เขาไม่ให้เอาโทรมือถือเข้าไป ก็เลย ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารนะ แล้วก็ เดาเดากันไปเดากันมา มีภาษากายบ้าง ภาษากายก็คือ เหมือน ก็ชวนเขาคุยไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าตอนนั้นมันว่าง ก็ คนอินเดียเขาก็จะมีเหมือนท่า ท่าที่เหมือนขออาหารกินหรือว่ากินข้าวเขาจะเอามือมาที่ปากเนี่ย เราเอามือมาแบบ แตะๆที่ปากเนี่ยนะ เออเราก็ เราก็พยายามสื่อสาร นะ สรุปก็คือวันนั้น เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ สรุปก็คือไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับกันและกันเลยนะ รู้แค่ว่าหัวเราะอย่างเดียว อย่าง พอ กลับมาที่สวนธรรมแล้วก็นึกถึง ช่วงเวลาที่ นะเราเรียนรู้ ธรรมะเนี่ยอย่างญาติโยม บางท่าน อาจจะรู้สึกว่า บางบทมันยากเหลือเกินอย่างเงี้ย นะอย่าง อย่างอาตมามี มีพื้นเคยเรียน <coughs> มาก่อนนะ ในสมัยเด็กๆนะ ก็เหมือนกับ เอ่อพระพุทธศาสนานี่มันก็เป็นเหมือน วิชาเฉพาะอันหนึ่งนะในสมัยก่อน เราก็ มันก็เลยคงจำได้ละมั้ง ก็เลยพอคุ้นบ้าง นะแต่ว่าถ้าญาติโยมที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้นะ ถ้าฟังธรรมะยากๆก็อาจจะฟังยากหน่อย แต่ว่า เอออย่างน้อยเราฟังไม่รู้เรื่องนะเราก็ยิ้มไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆรู้เรื่องเอง ปกติ อยู่ ทางในโลกเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็มีศาสตร์มากมายเนาะที่ว่า เออมันจะทำให้ เราเข้าใจในเรื่องที่มัน ยากๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลย มีทางลัดมากมาย แต่ว่า ในการเรียนรู้เรื่องจิตใจเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ ต้องอาศัยการ เรียนรู้ประสบการณ์ตรง ถึงจะเริ่มค่อยๆซึมซับ อย่างน้อยเรา เริ่มต้นจากความไม่เข้าใจ แต่ว่าเราเข้าใจว่าเออมันก็ เป็นเส้นทางการเรียนรู้นะ ถ้าเรา ไม่ล้มเลิกไปซะก่อน นะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ เข้าใจเองนะ เพราะว่า เหตุนะส่งเป็นผล ที่มันเข้าใจ ในตอนสุดท้ายได้เนี่ยเพราะว่า เราเข้าใจแต่แรกแล้ว เข้าใจตั้งแต่แรกว่า เออเรายังไม่ต้องเข้าใจก็ได้ เรานั่ง เรานั่งคุยกับ คนอินเดียสามสิบนาที มันเริ่มต้นด้วยความ เข้าใจไปก่อน เข้าใจว่าไม่เข้าใจ แล้วก็ ตลกกันไป สามสิบนาที อย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่ได้เรียนรู้กัน นะฟังธรรมะสามสิบนาที โยมก็โยมไม่เข้าใจโยมก็ตลกไปนะ พาตลกกันไป ตลกบ่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเอง เนี่ย มันก็ เป็น เรื่องที่แปลกเหมือนกันเนาะ อย่างน้อย เราอยู่ในโลกเรามีประสิทธิภาพ ที่จะเข้าใจเรื่องทุกอย่างได้ แต่ว่า พอมา ฟังธรรมะเนี่ย เออมันไม่เข้าใจสักเรื่องเลยนะแต่เราก็ยังนั่งฟัง ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันเนาะ มันก็แปลว่า เรามี ทิศทางของชีวิต ที่ชัดเจนในเรื่องนั้น หรือว่าเรา ศึกษาธรรมะไปเพื่ออะไร เพื่อความสุขก็ตาม เพื่อความดับทุกข์ก็ตาม เพื่อความคลายทุกข์ ในแต่ละเรื่องบางอย่างที่เราติดขัดก็ตาม อย่างน้อย เราก็เดินไปในเส้นทางธรรม เส้นทางธรรม ที่ เราก็ได้เรียนรู้นะว่ามันเป็นไปสู่การดับทุกข์ ในขณะจิตใจที่ เรียนรู้ธรรมะ ก็จะค่อยๆ จางคลาย จากความ ทุกข์ไปโดยลำดับ เวลาเราฟังธรรม บางทีเรา ไม่เข้าใจ เราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้อะไร แต่ว่าจริงๆแล้วการที่ เราไม่ได้อะไรนั่นแหละ อาจจะเป็นคำตอบของความสุขก็ได้ ทางการใช้ชีวิตในโลกมันก็ บางทีสอน ให้เราต้อง ได้สะสม ได้ ต้องเข้าใจเพื่อที่จะมีความสุข แต่ว่าการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่เข้าใจได้ อันนั้นก็อาจจะเป็น ความสุข ที่แท้จริงก็ได้ ก็เป็นแง่มุม ใน การเดินในเส้นทางธรรม เพราะว่าถ้าเป้าหมายชัดแล้ว นะ เมื่อเหตุชัดผลก็ชัดเจน สุดท้าย เรื่องราวการเดินทางเรื่องนั้นๆก็ จะผ่านไป เหลือไว้ คือสิ่งที่เรียกว่าบทเรียน คือสิ่งที่ล้ำค่า ที่ ทำให้ เราได้เติบโต ไป ในเส้นทางธรรม ในเส้นทางที่เราได้ก้าวเดิน ไปอินเดียนี่ก็ มีแง่มุมเยอะเนาะ อันนี้ก็นำเรื่องภาษามาเล่า ก็ เรื่องภาษาเนี่ยมันก็ มี อะไรอีกเยอะนะ อย่างเช่นพวก ป้ายใน ประเทศเขาเนี่ยมันก็จะเป็นภาษา น่าน่าจะเป็นสันสกฤตไหมเป็นตัวอักษร ที่มันจะเหลี่ยมๆแล้วก็ มีขีดข้างบนติดกัน ยาวๆขีดข้างบนแล้วก็เป็นเส้นลงมาเออ ก็มีโยมที่ไปด้วยกัน เหมือนกันที่ เขาก็มาเล่าให้ฟัง ว่า เดี๋ยวเออบางทีดูไปดูมาไอ้ ตอนแรกภาษาที่มัน ดู ยึกยึกเยอะๆเละๆอย่างเงี้ย มันก็ ดู สวยเหมือนกันเออ เขาก็มาเล่าให้ฟัง มันก็ทำให้เห็นแง่มุมเหมือนกันเนาะว่า เวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่จริงเนี่ย มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับเราบังคับเรียนรู้ เพราะว่าปกติถ้า เราเจอภาษา อะไรก็ตามที่ เราไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจ เราก็จะมองหาสิ่งที่ เราเข้าใจไว้ก่อน ใช่ไหม มันก็ดูจะเป็นเรื่องเดียวกันนะกับ การ ไปนั่งคุยกับเด็กอินเดีย ที่ สุดท้ายก็ มันก็เหมือนจะไม่เข้าใจกัน แต่ว่ามันก็เข้าใจกันจนได้ เพราะว่า ธรรมะมันก็ สอดแทรกอยู่ใน การเรียนรู้นั่นแหละ ก็คือการ เรียนรู้ที่จะยอมรับ เรียนรู้ที่จะ อยู่กับความไม่เข้าใจอย่างมีความสุขได้บ้าง ตาม ที่มันควรจะเป็น ไม่เข้าใจก็มีความสุขได้ เพราะว่าไม่ยึดถือ เพราะว่า รู้จักยอมรับและปล่อยวาง ก็เป็น ธรรมะเบาๆยามเช้า เราอาจจะ ไม่รู้สึกว่าได้อะไร แต่ว่าการที่ ไม่ได้อะไร มันอาจจะเป็นความสุขก็ได้ นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้